ครับ พี่น้องเจอกันอีกคือเก่านะครับเนาะ โอ้พี่น้องไอ้ฝนตกดูๆไปเบิ่งน้ำเขื่อนหนองหวายที่ผ่านมานะครับโอ้ยน้ำหลายแล้ว ขนาดน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ยังบ่ทันได้ระบายเด้ครับ เดี๋ยวว่างๆWinyaสิเข้าไปในตัวเขื่อนไปเบิ่งน้ำอยู่ตรงที่ว่า สปินเวย์แม่นบ่ที่เขาเจ้า มีหมายเลขต่างๆนะครับ เพื่อว่าน้ำอยู่ระดับใดแล้วซะนะครับ มื้อนี้ สิเข้าไปเมืองขอนแก่นก่อนเพราะว่ามี เอฟ ซี เพิ่นบอกว่า พี่Winyaไปเบิ่งถนน อ่า อยู่ขอนแก่นที่ว่า ถนนมิตรภาพที่ออกไปท่าพระ ออกไปทางไอ้ บขสสามนะครับช่วงนั้นเขาเจ้าเฮ็ดอยู่ ตอนนั้นตอนWinyaนั้นไปก็เคยไปเบิ่งอยู่ บ่ทันแล้วนะครับ ตอนนี้ เอฟ ซี บอกว่าไปเบิ่งให้แน่นะครับ เอฟ ซี อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าไปเบิ่งเครื่องบินให้ผมแน่ช่วงนี้เครื่องบินเป็นจังไดเพราะว่าได้ยินข่าวว่า สนามบินนานาชาติเมืองขอนแก่นเปิดแล้วครับ เดี๋ยวครับว่างๆนะครับเนาะ เดี๋ยวติดตามWinyaไปเรื่อยๆ นะครับติดตามไปเรื่อยๆ เทิงสิพาไปติดตามสนามบินน้ำนะครับถ้ามีโอกาส เราติดตามเบิ่งมวลน้ำน้ำครับน้ำได้เกินมรัดเป็นจังไดแน่ น้ำเขื่อนมรัดเกิดว่ามันมากเกินไปเขาเจ้าระบายลงมา เราพี่น้องทั้งอ่าเขื่อนหนองหวายใต้เขื่อนหนองหวายลงมาหันสิเป็นจังไดเดือดร้อนบ่นะเดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับเนาะ เดี๋ยวติดตามไปเรื่อยๆนะครับติดตามWinyaไปเรื่อยๆกดไลค์กดแชร์ชมไปเรื่อยๆนะครับ ติดตามไปจบยาวๆเลยครับติดตามไปยาวๆเลยนะWinyaสิไปเกาะติดสถานสถานการณ์น้ำน้ำ ฝนน้ำหลายๆอย่างนะครับเนาะ เดี๋ยวติดตามมื้อนี้พาไปติดตามเบื้องถนนจาก ทางแยกเขาเครื่องบรัดเข้าตัวเมืองขอนแก่นเพื่อสิไปเบื้องถนน อ่า เมืองขอนแก่นที่ว่าไปทางท่าพระนั่นแล้วไปเนาะ เอฟ ซี เพิ่นบอกมานะครับเนาะเดี๋ยวจะมีโอกาสไปถ่ายเบื้องดวงให้พี่น้องเบิ่งเนาะเดี๋ยวติดตามเบิ่งนะครับมื้อนี้นะคลิปนี้ไปติดตามเบื้องถนนกันครับว่าถนนมิตรภาพช่วง อำเภอน้ำพองแยก เข้าเขื่อนวรัตน์นี่ ไปขอนแก่นมีการซ่อมแซมบ่มีการขยายแบบใดแน่ตีเส้นจราจรยังเรียบร้อยไปไปเบิ่งนะครับเนาะไปสิพาไปลุยครับ ไปสิพาลุย ครับอยู่ข้างหน้าเฮานี่แหละไฟแดงแยกเข้าไปเขื่อนอุบลรัตน์นะครับเนาะWinyaมาจากน้ำพองเพราะว่า ไปเบิ้งน้ำให้พี่น้องเบิ้งนะครับไปติดตามน้ำให้มวลน้ำมาจาก ห้วยหนองคลองบึงต่างๆที่ไหลลงมาสู่ลำน้ำพอง นะครับอ่ะไปเบิ้ง ถนนมิตรภาพช่วง ออกจากเมืองขอนแก่นไปฮอด อ่า อำเภอเขาสวนกวางนี่มันดีมาตลอดนะครับคอนกรีตบักงามเลยเนาะถ้าพี่น้องก็ได้เคยเที่ยวกับสิฮู้จัก นะครับอ่ะมื้อนี้ สิพาไปติดตามถนนมิตรภาพช่วงระหว่างถนนมิตรภาพในหมายเลขหมายเลขถนนหมายเลขสองนะครับเนาะมิตรภาพเป็นยังจะเอิ้นถนนมิตรภาพก็เพราะว่ามันไปข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาวเนาะนะครับเบิ่งดูงามบ่พี่น้องลาดยางดำปึ๊ดตีเส้นจราจรใหม่เอี่ยมแล้วนะครับเบิ่งดูพี่น้องครับนี่ฮะคันบ่ Winya บ่มาพี่น้องก็สิบ่ฮู้นะครับเนี่ยขอนแก่นตรงไปนะครับนครราชสีมาตรงไปนี่นะครับนี่นะครับเนี่ยแยกไฟแดงข้างหน้านี่เข้าเขื่อนอุบลรัตน์เข้าขวามือนะครับ ตรงไปเลยนะครับเอ้ยตรงเข้าไปเมืองขอนแก่นบ่มันตรงไปเลยนะครับเนี่ยเขื่อนอุบลรัตน์เข้าไปนี่เด้อครับเด้อเลี้ยวหัวเข้าไปหันโลดหันมาทางอุดรนะครับไปไปเบิ้งกันนะครับถนนที่มีการซ่อมแซมบ่นอบ่ได้มาโดนแล้วนะครับบ่ได้เข้าเมืองมาโดนแล้วเพราะว่า Winya อยากมาเกาะติดให้พี่น้องเบิ่งน้ำว่าถนนทางมิตรภาพช่วงขอนแก่นออกมาหรือว่าช่วงน้ำพองเข้าไปเมืองขอนแก่นเป็นจังไดแน่เนาะเกิดพี่น้องเกิดมีการก่อสร้างมีการต่อเติมมีการเฮ็ดถนนนี่พี่น้องมาสิได้ระมัดระวังเนาะครับเนาะโอ้ยสวยแล้วครับช่วงนี้เห็นแต่ไฟแวบๆนึกว่าไฟตำรวจตั้งด่านมาสิ <laughs> บ่แม่น <laughs> เปลี่ยนในที่ปัดน้ำฝน <laughs> ครับผมอืมนี่ครับโอ้ยงามพี่น้องตีเส้นจราจรแล้วงามบักงามแล้วนะครับงามอาลาดอาลาดแล้วอืมโอ้ยยามคืนนี่อยากมาถ่ายพี่น้องเบิ่งเด้เสาไฟได้หลายสิคือสิฮุงอาละอารามนะครับฮุงบักอาจาอาจานะครับเนาะคือสิฮุงคักฮุงแน่เนี่ยแวบๆแวบๆหมู่ว่ามันด่านตำรวจเบรกอาร์ตมาที่ไหนบ่แม่นนะครับเนาะอืมถนนดีแล้วพี่น้องเอ้ยตีเส้นจราจรแล้วสวยงามเลยลาดยางดำปื๊ดปื๊ดนะครับวัดคำหัวช้างนะพี่น้องบีบแต่ขอพรเพิ่นเนาะเดินทางไปไสแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับเด้อพี่น้องเด้อถนนงามแท้ทางออกจากขอนแก่นออกมาสิอยู่ด้านขวามือ Winya นะทางเห็นบ่รถมาอันนี้เฮาเขามุ่งหน้าเข้าเมืองขอนแก่นนะครับเนาะมุ่งหน้าเข้าเมืองขอนแก่นเด้อตอนนี้เด้อนะครับเนี่ยมุ่งหน้าเข้าเมืองขอนแก่นนะครับ ปัดทิโท บ่ได้มาเบิ่งโดนๆงามตัวละพี่น้อง จังซี่ล่ะความสะดวกสบายก็เกิดขึ้นนะครับเนาะ มันก็พัฒนาถนนหนทางเพื่อรองรับรถที่เพิ่มมากขึ้น นะครับ มากมาย นะครับรถคู่มือแห่งหลายนะครับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ขอบอก เอฟ ซี จักหน่อยเด้อพี่น้อง สีบอกตัดคลิปปั๊บปั๊บแป๊บๆนะครับตัดปั๊บหันปั๊บนี่นะครับคือ Winya สิถ่ายระยะยาวไปเลย อยากให้พี่น้องเห็นนำว่าถนนเส้นนี้ เป็นจังไดแน่ นะครับอยากให้ฮู้เบิด ทุกระเบียดนิ้วของของถนนเลยเว้าซื่อๆระยะจากไสไปไสนี่ให้เห็นเบิดนะครับเนาะ อาจสิยาวจังหน่อยพี่น้องชม ชมให้มันเบิดในเด้อครับเด้อสิได้ฮู้ว่า ถนนเส้นนี้มันดีบ่ดีจังใดสิได้ฮู้นำกันเลยครับนี่เห็นบ่ Winya สิบ่ได้ตัดพับไปเอาหันตัดพับไปเอานี่ คือระยะขับยาวอาลาดอาลาดเลยครับเนาะ อาลาดเลยนี่ เห็นบ่ครับ อืมโล่งครับ โล่งแววโล่งเลยนะครับเนาะ ถนนหรือจังใดมันมันก็ช่วงสิเที่ยงนะครับคนอาจสิ เฮ็ดงานอยู่นะครับบ่ทันได้พักเที่ยงสินะครับเนาะ โอ้ยดีครับนี่อยู่ในเขตอำเภอน้ำพองเนาะเขตอำเภออ่าม่วงหวานเนาะครับเขตนี้ ตำบลม่วงหวาน นะครับตำบลม่วงหวานนะครับ เขตนี้ยังเขตตำบลม่วงหวานอยู่นะครับเนาะ นะครับเข้าเขต อำเภอม่วงหวานอยู่นะครับช่วงนี้เนาะ นะครับ นะครับดังที่เห็นนะครับเด้อถนนสวยงามขนาดเลย สวยงามมากนะครับ สวยงามมากขนาด นะครับ เอ้ยพี่น้องเอ้ย สวยงามสวยงามอลามชามเนาะ ฟ้าขามสะพานมังหันไหม ผ่านสะพานมังหันมาน้ำแดงกิ้งครึ่งอยู่ครับแสดงว่าไหลลงพอง สิไหลลงหม่องใดน้อนี่ฟังพอง อันนี้วังหันสิบ่ บ่ลงลำน้ำพองนะครับลง ลงช่วงช่วงล่าง เลยเลยอ่ะ เขื่อนหนองหวายลงมาแล้วนะครับวังหันเนาะ นะครับ บ่ต้องบอกนะพี่น้องเนาะเบิ่งเบิ่งตามภาพนะครับเด้อโดยชมภาพเนาะ ชมภาพชมภาพ ป๊าดพี่น้องรถรถ Winya เป็นรถรถสูงเนาะ หารถสูงๆนี่บ่มีโยกยึกยักยึกยักเด้ครับนิ่งเลยไหม ถนนเขาเจ้าเฮ็ดเรียบมากสวยมาก เยี่ยมเยี่ยมพี่น้องเยี่ยมเยี่ยมสวยงามสวยงาม เฟียบเลยครับนิ่งเลยครับบ่มีสะดุดตึกตักตึกตักเลยนะ พี่น้องสุดยอดสุดยอด นี่แหละ ถนนเมืองไทยเลยให้ได้แบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอให้เป็นจังซี่ทั่ว อาณาจักรไทยนี่แหละเฮ็ดไปโลดครับเพื่อความเจริญของประชาชน นะครับการเดินทางไปมาหาสู่กันจะได้สะดวกสบายขึ้นเนาะ นะครับ ป๊าดพี่น้องเอ้ย นี่ จนมาฮอดสหกรณ์โคนมแล้วเบิ่งดูทางดีตลอดนะครับ สุดยอดเลยนะครับ สุดยอดสุดยอด ยอดเยี่ยมกระเทียมดองครับพี่น้อง ยอดเยี่ยมเยี่ยมยอด ผมเรียกเป็นร้อยไหมครับพี่น้องไม่ยากครับรถเป็นร้อยเลยเด้นี่ เบิ่งดู ทางนิ่งเลยครับนิ่ง เลย ครับสบายเลยนะครับ ในช่วงนี้นะครับรู้สึกว่า อ่า ถนน ทุกสายนี้ในตัว ประเทศไทยเฮานี่ ได้ยินข่าวว่ามีการก่อสร้างขยายมากมายเลยนะครับแต่ว่ายากอะ บ่ได้ไปติดตามให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเพราะว่ามัน มันยังสิปลูกมันบ่ทันแล้วพี่น้องตัดลูกมันไว้ก็โอ้ย งอก คาคืบคาศอกแล้ว ยังบ่ได้ปลูกสิได้ถิ่มเบิดซะได้บุพี่น้องเอ้ย น้ำยาก็ซื้อมาขวดแพงๆนะครับมาหมัก สูตรเด็ดสูตรดังยังว่า เฮ็ดไปแล้ว เนี่ย จังประปาส่วนภูมิภาค ตอนนี้ก็ แถวบ้าน Winya เฮ็ดบักใหญ่นะครับมาเชื่อมโยงกันนี่แหละ นะครับต่อไปกัน ประชาชนก็สิบ่อึดน้ำใช้นะครับเนาะ โครงการยังมากมายเลยโอ้ดีครับพี่น้อง สิได้เห็นหยังต่อๆไปนะครับ ถนนมอเตอร์เวย์โคราชบางปะอินก็จักสิแล้วมื้อใด Winya คือตอมลำลำอยู่ แล้วมื้อใดสิพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะครับเนาะ ครับกะให้พี่น้อง เอฟ ซี ที่ตาม Winya กับให้กำลังแรงใจกันไปเรื่อยๆนะครับติดตามคลิปกันไปเรื่อยๆ นะครับ ติดตามกันไปเรื่อยๆ Winya ก็สินำเสนอ คอนเทนต์ใหม่ๆนะครับคอนเทนต์ใหม่ๆให้พี่น้องเบิ่งอาจสิมีการ นะครับเดินทางเส้นใดเป็นเส้นใดก็สิใช้ จี พี เอส นะครับ จี พี เอส จับ จี พี เอส ให้พี่น้องเบิ่งสิเดินทางไปไสไปไสสินะครับเนาะ สิพี่น้องสิได้เห็นนำ นะครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ยถนน ถนนดีอีหลีถนนมิตรภาพหมายเลขถนนหมายเลขสองนะครับเนาะ มุ่งหน้าจากอำเภอน้ำพองมุ่งหน้าเข้าสู่เมืองขอนแก่น นะครับถนนมิตรภาพ หมายเลขสองทางหลวงหมายเลขสองนะครับ มุ่งหน้าสู่เมืองขอนแก่น เริ่มคลิปจาก แยกไฟแดงเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ตรงหน้าเทศบาล ม่วงหวานเนี่ยนะครับเด้อนะครับมุ่งหน้าไปทางเมืองขอนแก่นเฮา นะครับ โอ้ยพี่น้องถนนดีให้ เฮ้ย Winya ยังอยากปลูกมันปลูกยังให้มันแล้ว มีเวลาไปเที่ยวไกลๆเก็บภาพ บรรยากาศ สวยๆงามๆให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ ค่ะความเร็วเฮาก็บ่ต้องเร็วหลายนะครับเพราะว่ามันมียูเทิร์นมากมายเลยเทศนี่นะ ก่อนสิถึงเมืองขอนแก่นนี่ยูเทิร์นหลายนะครับเนาะ ยูเทิร์นมากมายเลยนะครับก็ระวังรถยูเทิร์นนำนะครับเนาะ รถยูเทิร์นหลายๆก็ อันตรายนะค่อยเป็นค่อยไปก็ได้นะครับเนาะ ครับ บรรยากาศ แบบนี้นะครับ โอ้บ่บ่มีการก่อสร้างนะครับไม่มีการก่อสร้างไม่มีการขยายถนนไม่มี การซ่อมแซมมีอย่างเลยเห็นเลยนะครับขับอย่างเดียว ขับแบบ เต็มที่ถ้าเบิ่งแต่รถอย่างเดียวแล้วรถน้อยรถหลายนะครับเนาะ อาจสิภาพอาจสิบ่ชัดเด้อพี่น้องฟ้าเพราะว่าฟ้ามันมืดอึมตึมเนาะ เอาแม่หยังเนาะข้างหน้าหังว่าบ่มีการก่อสร้างก็บ่แม่นเด้บาดเอาเอาเอาเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยว เห็นป้ายหยังแวบๆอยู่หั่น มีหยังบ่ บ่มีบ่มีพี่น้อง มีแต่ป้าย เตือนนะครับมีป้ายเตือน เตือนว่า ยังก็ ระวังชนท้ายกันเนาะเพราะว่า ระวังระวังชนท้ายชนตูดกันไหมถนนลื่นเนาะมันหนาฝนก็จะเตือนเฮาเนาะครับเนาะ อย่าขับชิดใกล้กันมากเกินไปนะครับเนาะ อันนี้เข้าสำราญเลยครับเนาะที่อ่า ตรงเทศบาลสำราญแล้วในเขต ตำบลสำราญนะครับเนาะ นะครับเข้าเขตตำบลสำราญแล้ว เห็นว่าพี่น้องขับปิ้วมาอย่างเดียวเลย โอ้มียังเลยพี่น้อง เอาข้างหน้าแวบๆไม่ยังเนาะบาดนี้เนาะไปเบิ่งกันกันอ่ะพี่น้องเนาะตรงปั๊มพี่พี่ ตรงปั๊มพีที นะครับ มีหยังเนาะ หรือแม่นรถออกจากปั๊มนะครับ บ่มีหยังบ่มีหยังพี่น้องไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีอะไรในกอไผ่ <laughs> ก็มีนอกจากหน่อไม้ <laughs> พี่น้อง บ่มีหยังในกอไผ่ก็มีแต่หน่อไม้ส่วนตัว นะครับเบอร์ไอ้หลามอีก นะครับอยู่ในหัน ขี้เข็บแมงงอดหมู่นั่นล่ะนะครับเนาะ บ่มีหยังพี่น้องสะดวกโลดเลยนะครับเด้อปาดน้ำพี่น้องปาดน้ำลุงหวยมันจะใส่บาดนี่ ไหลบึนๆอยู่พุ่นน่ะ โอ้ ถ่ายบ่ได้ครับถ่ายบ่ได้จอดบ่ได้นะ น้ำหลายเด้อพี่น้องเด้อบอกพี่น้องเลยว่าน้ำหลาย ฝากถึงพี่น้องที่อยู่ใต้เขื่อนเฮาเด้อระมัดระวังเด้อครับเด้อปีนี้น้ำก็ ส่งสิหลายอยู่ เนาะครับ ติดตามคลิป Winya ไปเรื่อยๆนะครับสิพาไป ติดตาม มวลน้ำน้ำเขื่อนบุรัตแล้วก็ใต้เขื่อนบุรัตน้ำนะครับเนาะ ก็คือ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งทุกสิ่งทุกอย่างอะไรที่ที่ถ่ายนำเสนอให้พี่น้องได้เบิ่งได้นะครับเนาะ ก็สิถ่ายเบิ่งทุกอย่างนั่นแหละครับ นะเข้าตัวเมืองขอนแก่นแล้วนะครับนะ เข้าตัวเมืองขอนแก่นแล้วเด้อบาดนี้ นะครับ นะครับรถก็เริ่มหลายนะครับเพราะเข้าเขตเมืองนะครับ เข้าเขตเมืองรถก็สิเริ่มหลาย นะครับ โอ้ เสียงไล่เสียงยังมาตุ้งเต็งตุ้งเต็งอย่าว่ากันนะครับเด้อพี่น้องขออภัย นะครับถึงมีเสียงรบกวนเนาะ ครับ นี่เขาเมืองขอนแก่นแล้วนะครับเนาะ อ่ะมันสิยากพี่น้องเอา คลิปนี้ท่านมันมีประโยชน์กับพี่น้องชมแล้วก็ได้ความรู้ได้เห็นเส้นจราจรได้เห็นถนนทาง ที่เฮามาเที่ยวมาหยัง สะดวกสบายก็ กดไลค์กดแชร์เด้อครับเด้อนะครับ กดไลค์กดแชร์เนาะ นะครับ กดให้ เอฟ ซี ใหม่ๆเข้ามากดกระดิ่ง กดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อจะมีคลิปใหม่ๆให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ พี่ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆที่ติดตามนะครับ และคลิปต่อไปนะครับคลิปหน้า นะครับ สิพาไปเบิ่งถนนเลี่ยงเมืองเอ้ยถนนมิตรภาพนี่ล่ะช่วงที่ว่า อ่าช่วงที่ ออกจากเมืองขอนแก่นไปทางท่าพระนะครับเนาะ ช่วงนั้นแหละนะครับ มันมีการ สร้างถนนใหม่เขาจะว่ามีการขยายถนนนะครับ เอฟ ซี เพิ่นบอกมาให้ไปติดตามให้แน่มันแล้วไปเพิ่นว่านะครับเนาะ Winya ก็สิไปนะครับอ่ะนี่ป้ายบอกว่าพุทธมณฑลอีสานไปนี่เด้ นะครับพระธาตุขามแก่นก็ไปทางอันเด้ นะครับมาไล่กันตรงไปเลยเดี๋ยวเขาในเมืองขอนแก่นนะครับได้พาเขาในเมืองขอนแก่นเลยนะครับเนาะ พาไปลุยเข้าไปพุ่นนะครับคลิปนี้จะมีประโยชน์กะ อย่าลืมให้กำลังแรงใจ Winya ด้วยครับกดไลค์กดแชร์นำนะครับเนาะ ติดตามคลิปให้จบแน่ครับ พี่น้องฝากคอนเดียที่คนมีโฆษณาเขากับเบิ้งน้ำเนียด้วยครับเด้อเพิ่นมีกฎระเบียบใหม่ๆต่างๆมากมายเลย YouTube นะ กับเพื่อว่าหยังกับเพื่อว่า Winya สิมีกำลังใจ เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆ ผู้เพิ่นเฮ็ดงาน หันที่ตามคลิป Winya ก็สิได้รู้ต่างๆถนนเส้นต่างๆที่สวยๆก็สิได้เห็น น้ำท่วมทั้งบ้านสมมุติว่าทั้งอีสานบ้านเฮาทางขอนแก่นเฮาหรือทางพี่น้องทางโซนพี่ไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพกรุงไทยหรืออยู่ที่หมู่อื่น อยากรู้ว่าความคืบหน้าทางบ้านเป็นจังไดแน่ Winya นี่ล่ะสิพาเกาะติดถนนหนทางเส้นต่างๆน้ำอยู่ไสแน่เครื่องบรัดเป็นจังไดแน่ได้เห็นนะครับเนาะเอาคลิปนี้ เท่านี้นะครับคลิปหน้าไปเบิ่งถนน พาเมืองขอนแก่นอาลาดอาลาดพูนทะลุออกทางท่าพระเลยนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ